โอ้ my god คนตัวอ้วนนี่เข้ายากนะนี่ โหเรามาใช้ช่องอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
บูลลี่
ใช่เหรอ
ไปดิเขาให้ไป โอ้ my god
โอ้ย
จุดชมวิว
เออวิวทางซ้ายมือฮะ
100 เมตร โอ้โห
สุดยอดอีกนิดเดียว
เออไม่เคยเห็นไม่เคยมาไม่เคยสัมผัส
นี่ไปไง โอ้ย
เรียกว่ามาเป็นของแท้ เดี๋ยวใครไปถึงตรงนู้นถ่าย
แม่เอาอะไรออกไปหรอกเอาแค่ตัวออกไปก็ลำบาก
อ๋อ นี่มีลูกศรบอก เฮ้ย
มีครับ
เดี๋ยว
เรียนกว่าด้วยรองเท้าแตะยาว
เออ เชือก
ตามเส้น
ไปได้ไปได้ มันต้องมีจุด
อย่าบอกว่าต้องเดินข้างนั้นนะ
เฮ้ยมันเดินได้ลงไปไม่กลัวอะไร
ใช่ใช่ใช่เห็นทางเดินแล้ว ใช่ไหม
มา
ไม่ได้
ได้จานเดินไปจับเชือกไว้ เออมันเดินได้
ป้าเขาให้เราไปก่อน
จานค่อยๆไปลูกเออ
เก่งเก่งว่ะ
มาได้มาได้ ที่สุดแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นมาทำไมแต่ละ
โอ้ my
อันซีนมากเลยนะเนี่ย
โอ้ my god
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ
เนี่ยพ่อชอบเลยอย่างเงี้ย โหพ่อชอบมากเลยอย่างเงี้ย
อีก 50 เมตร
อีก50 เมตรถึงแล้วอ้อย มันที่สุดแล้วเราก็มา
ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละ ตรงนี้น่าจะเรียบ
หมดแล้วหมดแล้วแหละ น่าจะมีจุดแค่จุดนั้นแหละครับขัน
นี่
ไป
ถึงว่ารถได้
จุดชมวิว จุดชมวิว
เห็นไหม
โอ้ย ที่ยืนปะ
โอ้โห สุดยอดนี่แหละจุดสูงสุดละ จุดชมวิวแล้วเนี่ยเขาเขียนไว้นี่
โอ้
โอ้
ทางลงชายหาดเราลงทางชายหาดแล้วกันนะ
ขอให้ไม่ใช่ลงทางเดิม
เออ
นี่ไงทางลงนี่ เออ
เอาลมก่อนค่ะ เอาลมแถวนี้ก่อน เย็น
เอานั่งพักก่อน
นะคะ อารมณ์เย็น
โอ้
โอเคมาถึงแล้วครับ
damn
นั่งพักก่อนสิ นั่งพักก่อนสิเนี่ยอ่ะ โอ้ my god สวยงาม
นะกลับมา
damn.
โทรศัพท์ในกระเป๋า ไหนเนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนั้นน่ะสวย
ใช่
นี่มันน่ากลัว โอ้ สวย